Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เจ็ด อันดับแท็บเล็ตสเปคแรงจัดนะครับ ลดราคาเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าโคตรน่าซื้อน่าใช้สุดๆครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าของราคาและก็สเปคที่แรงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการสักรุ่นหนึ่งนะครับ คลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ Honor Pad เอ็กซ์ เก้า นั่นเองครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจากแบรนด์ของ Honor นะครับ รุ่นนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวดีไซน์ ก็ในเรื่องของตัวราคาด้วยที่ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ คือราคาเปิดตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ และราคาล่าสุดครับก็จะอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ และก็รุ่นนี้เนี่ยก็ยังรองรับการใช้งานซิมการ์ด สี่จี ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆครับ รุ่นนี้ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เช่นเคยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วน Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบสาม นะครับ และ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า ครับ ความเร็วเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ และตัวกล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเลนส์เดียวครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล กับ เอฟ สองจุดสอง นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม นะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หกพัน กว่าบาทครับ อันดับที่ หก ครับ Infinix XPad ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะครับรุ่นนี้ ซึ่งในเรื่องของตัวราคาเนี่ยตัวนี้ราคาเปิดตัวมาที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ แค่ราคาเปิดตัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยก็อาจจะลดไม่ได้เยอะมากนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถรองรับการใช้งานซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวซิมการ์ด สี่จี นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ห้ามพลาดนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สิบสี่ มาให้นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำ แรมให้มา แปด กิกเลยนะครับ ส่วน ROM เนี่ยก็อยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบหก กิกครับ ก็ถือว่าให้เยอะมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องหลังให้มาเลนส์เดียวครับ ก็คือ แปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ กับการถ่ายวิดีโออยู่ที่ สอง เค ที่ สามสิบ เฟรมเลยนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ห้าพัน ต้นๆประมาณนี้ครับ อันดับที่ ห้า ครับ Huawei MatePad สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางแบรนด์ Huawei นั่นเองครับ ก็จุดเด่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการรองรับโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี เอส Office นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้เกือบๆคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์เลยนั่นเองครับ ใครที่เป็นสายทำงานเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวราคานะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น กว่าบาทนิดๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ลดลงมาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเลยนะครับ ก็ราคานี้อาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ แต่ก็เคยมีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ก็ในส่วนของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการจะเป็นตัว Harmony โอ เอส สี่จุดสอง นะครับ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Kirin ที แปดสิบ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดหกสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ โดยความจำนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเลนส์เดียวนะครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ลดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นิดๆเท่านั้นครับ ก็ลองไปหาซื้อดูกันได้ครับ อันดับที่สี่ครับ Redmi Pad Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวราคากับสเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาเนี่ยอาจจะลดลงมาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าลดลงมานะครับ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดที่ลดลงมาพร้อมกับตัวคูปองส่วนลดนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ก็ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสี่ มาให้นะครับ ส่วน ซี พี ยู ก็จะเป็นตัว Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM เนี่ยอยู่ที่ หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ กล้องหลังนะครับให้มาเลนส์เดียวครับ ก็คือ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สามสิบสาม วันครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่รองรับการใช้งานซิมการ์ดนะครับ อันดับที่สามครับ Xiaomi Pad เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่นะครับของแบรนด์ Xiaomi นั่นเองครับ ก็ถือว่าน่าสนใจและก็รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าความคุ้มค่าของสเปคเนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยนะครับราคาตอนที่เปิดตัวแรกๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าราคาล่าสุดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ราคาเนี่ยอาจจะลดไม่เยอะมากนะครับ แต่จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือรุ่นพี่อย่างตัว Pad เจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ราคาเนี่ยก็จะขยับขึ้นไปนะครับเป็น หมื่นห้าพัน นะครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับ แต่ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานซิมการ์ดได้นะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องซิมการ์ดเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ใครที่สนใจห้ามพลาดเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นของ Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มาให้เลยนะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะครับ ส่วน ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นตัว Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม นะครับ ความเร็วที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว RAM เนี่ยนะครับอยู่ที่ แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาให้นะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะเป็นเลนส์เดียวนะครับ อย่างตัว สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ยังไม่ได้รวมคูปองส่วนลดนะครับ อันดับที่สองครับ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า FE นั่นเองครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้อาจจะเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังน่าสนใจเพราะว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าลดลงมาพอสมควรเลยนะครับ ราคาเปิดตัวนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ก็ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาดอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับ อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android เนี่ยก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบสาม นะครับ แต่ก็สามารถอัปเดตเป็นตัว สิบสี่ ได้หรือว่า สิบห้า ได้นะครับ ส่วน ซี พี ยู จะเป็นตัว Exynos หนึ่งพั สามร้อยแปดสิบ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ในความจำนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเลนส์เดียวสำหรับกล้องหลังนะครับ คือความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็จะให้ความจุมาที่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Plus นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจเลยจากแบรนด์ของ Samsung นะครับ ก็ในเรื่องของตัวราคาอันที่จริงเนี่ยก็อาจจะลดไม่ได้เยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองนะครับ คือราคาเปิดตัวเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นระดับเรือธงเลยนะครับ ในเรื่องของสเปคเนี่ยเรียกได้ว่าหายห่วงนะครับ ก็ให้มาแบบสุดมากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการใช้งานแท็บเล็ตสักรุ่นหนึ่งที่แบบสุดๆนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ มาให้นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แต่น่าจะสามารถอัปเดตเป็น สิบห้า ได้นะครับ ส่วน ซี พี ยู จะเป็นตัว Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ในความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้นะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสองเลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ สิบสาม ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าก็อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่องแนะนำมือถือที่บอกสเปคแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักนะครับ ใครที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของตัวสเปค แล้วก็การใช้งานมือถือต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาช่องรีวิวมือถือโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหลายช่องหลากหลายช่องเลยบน YouTube นะครับ ก็สามารถหาดูกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ